ครุ่นคิดโดยยังเติร์ด สู้กับคนเจ้าเล่ห์ไม่ต้องเปลืองตัว แค่ฉลาดและมีเป้าหมาย สถานการณ์ที่ชายแดนล่าสุด สะท้อนพฤติกรรมของผู้นำกัมพูชาที่ปลุกปั่น ยั่วยุ และสร้างข่าวปลอมรายวัน เพื่อยืดอำนาจของตัวเอง โดยไม่แยแสชีวิตของประชาชนที่ต้องสูญเสียไป ทั้งยังใช้การโกหกซ้ำๆเป็นเครื่องมือสร้างภาพเป็นเหยื่อ ทั้งที่ตัวเองเป็นคนเริ่ม น่าสงสารประชาชนฝั่งนั้นที่แม้ประเทศจะมีศักยภาพสูง แต่กลับตกอยู่ใต้ผู้นำไร้วิสัยทัศน์ ประเทศไม่เติบโต ซ้ำยังพึ่งพาบ่อน การพนัน และเงินเทา ขณะที่การไล่ล่าฝ่ายค้าน การปิดปากคนเห็นต่าง กลายเป็นเรื่องปกติ ด้านไทยแม้ไม่เล่นตามเกมตื้นๆ แต่กลับสื่อสารล่าช้า ขาดเอกภาพ อินฟลูเอนเซอร์บางกลุ่มก็โพสต์ปั่นกระแสเพื่อยอดแชร์ โดยไม่รับผิดชอบ ทำข่าวปลอมระบาดซ้ำรอยหลายวิกฤตที่ผ่านมา ถึงเวลาแล้วที่ภาครัฐต้องยกระดับการสื่อสาร รับมือวิกฤตอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ปล่อยให้สังคมพึ่งเพจเงา หรือข่าวลวงจากผู้นำไร้จริยธรรมต่อไป สนับสนุนเนื้อหาคุณภาพโดย World Gas ธนาคารออมสิน เมืองไทยประกันชีวิต ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาในคอลัมน์ครุ่นคิดโดยยังเติร์ดได้ที่ ThaiTabloid ค่ะ